หลายคนสงสัยนะครับว่าสฟิงซ์5ดาวกับสฟิงซ์5ดาวจะได้ตัวอะไรมาดูกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ด้านนอกนะเสียงอาจจะอื้อนิดหน่อย โอเค4ดาวลูกรัก นะครับขวัญใจตัวเดิม โอเค4ดาวอีกแล้ว เหมือนตัวอื่นๆนะครับ5ดาวบอก5ดาวได้4ดาวเหมือนปีกทอง feel แบบปีกทองกับปีกทองนะ ประมาณนั้น เสียงคนดังมากขออภัยนะ ไม่รู้ในกล้องได้ยินหรือเปล่า3ดาวน้อง3ดาวมาจากไหนอะครับ โอ้ สมาชิกเอ้ย4ดาวอีกแล้ว ดวงไม่ดีดวงเราไม่ดีหรือเปล่าคนอื่นก็ผสมได้ตัวดีๆ5ดาวกันนะครับ เรา5บอก5ได้อะไรไม่รู้ โอเคตัวนี้ดูดี ตัวนี้ขายได้ครับแต่ไม่เป็นไรไม่ขายหรอกเก็บไว้ในข้อนั้นแหละให้มันโต ขออนุญาตขาย4ดาวนะครับ รู้สึก4ดาวไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวได้แลกอีกตัวอย่างนี้ได้แลกอีกตัว <laughs> ได้แลกสฟิงอีกตัวอย่างนี้ เดี๋ยวออกมาให้หมดไป ได้แมวส้มอีกตัวไป1ดาว <laughs> 5ดาวบอก5ดาวได้1ดาวไป <laughs> จะเลือก ไม่รู้เอาเปอร์เซ็นต์หรือว่าอัตรายังไงมานับนะครับ ว่ากี่ดาวกี่ดาวได้1ดาว เฮ้ย เร่งผิด คิดว่าไม่ได้ใส่ยีนด้วยเปลืองไปอีก600เพชรไอ้เวนเอ้ย โทษทีครับที่ใช้คำหยาบ ว่าเร่งว่าใช้ไปแล้วก็ไม่ได้แรงนะ อุ้ยหน่วงตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอะครับ แน่ๆเลย นี่เราจะเสีย600เพื่อเร่งคลอดจริงเหรอเนี่ย จัดไปท่านผู้ชม เอาไปก่อนสัก5เบาๆ เร่งคลอดอันละ600โอ้โห5อัน 3,000 แล้วเปล่าวะ เพชรหมด เพชรหมดเลยเอาเค้กยิงดีกว่าครับถ้าไม่จำเป็นก็เรื่อยๆดีกว่านะ แบบนี้เปลืองแบบนี้เขาเรียกว่าเปลืองครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเปลืองแต่ผมว่าไม่น่าได้ตัวอะไรเหมือนปีกทองอ่ะ feel แบบ เข้าใจไหมครับสุ่มเหมือนปีกทอง แลกกันกับแลกกันไม่ต่างกันเท่าไหร่ ยิงอัลฟา220ด้วย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยครับคุณผู้ชมแบบนี้ ขออนุญาตขาย4ดาวก่อนครับ ลก มาเยอะซะด้วย โอเค โอเค ตกเลย มาอีกตัวแล้ว4ดาว ไม่ไหว คุณผู้ชม คือไม่ได้ต่างอะไรจาก4ดาวอะไรครับมันสุ่มนะ เอาเป็นว่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผสมให้เลยเรื่อยๆให้หมด ให้มันจบๆกันไปให้มันรู้กันไปครับ20 รอบ เอาให้รู้ อ๋อ รู้เรื่องเลยครับเมื่อกี้มีลูกเพจมีผู้ติดตามนะครับ มาบอกให้ดูว่าสฟิงค์5ดาวกับ5ดาวได้ตัวผู้5ดาวนะที่ไม่ใช่ตัวพวกสฟิงค์อ่ะ ผมเห็นแล้วแบบโอ้โหลองดูมั่งดีกว่า สรุป ดวงผม รู้มือ รู้มือเลยอ่ะ ดวงไม่ไหว ดวงไม่ไหวว่ะครับเพื่อนๆ โดนอีก3ขวดแล้วเนี่ยให้หมดไปเพชร ให้มันหมดกันไปเพชร โอ้โหแพงมากเลยนะเร่งข้อ600โอ้โหไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม ดวงไม่ไหวจริง ดวงผมมันไม่ไหวจริงครับเพื่อนเพื่อน โอ้โห ผมเล่นตกหมดไปด้วย โอเค ไม่มีหมูให้ผสมแล้ว รอบนั้นผมลืมใส่ยีนนะครับ รอบเมื่อกี้ก็เลยเหลือมาขวดนึง โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ดวงเราแบบ คนอื่นอาจจะได้ตัวดีนะ แต่ของผมก็ประมาณนี้ ลาไปก่อน ผิดพลาดอะไรขออภัยครับ มีอะไรคอมเมนต์ถามได้ สวัสดีครับ